ก่อนนะครับเพื่อเข้ามาเที่ยวชมนะครับเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรา
ยูกิโผล่หน้ามาหน่อย ยูกิโผล่หน้า ยูกิโผล่หน้ามาหน่อยเออ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เฮ้ยระวังรถระวังรถ ระวังรถรถรถ เป็นไรป่ะ โดนอะไรอ่ะ
ไม่โดนโดนตูดเฉย
ฮะ
โดนตูดเฉย ขวาเยอะเกิน
ทำไมอ่ะ
ขวาเยอะเกินแต่เลี้ยวขวาไง
ไม่ใช่แต่ไม่เจ็บเลยอ่ะ ถ่ายรูปให้มา ไปเปล่า
มันไม่ไปแรง
เดี๋ยวลงรถหยุดก่อนหยุดก่อน
แม่บิดข้างหลังให้หน่อย